สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทางแห่งการตื่นรู้ รายการที่จะนำหลักธรรมมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรา วันนี้ผมจะชวนทุกท่านมาพูดคุยกันในหัวข้อที่อาจจะหนักหน่วงสักหน่อย แต่รับรองว่าเป็นหัวข้อที่สำคัญ และเป็นประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตของเราทุกคนอย่างแน่นอนครับ หัวข้อของเราในวันนี้คือ อยู่ให้เป็น แม้โลกจะไม่น่าอยู่ ในทุกๆเช้าที่เราลืมตาตื่นขึ้นมา แต่ละคนก็ต้องเผชิญหน้ากับความจริงในโลกที่แตกต่างกันไป ใช่ไหมครับสำหรับบางคนอาจจะเป็นเช้าที่สดใส และเต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆ แต่สำหรับบางคนอาจจะเป็นเช้าที่ต้องเริ่มต้นวันด้วยความกังวลใจ ความเครียดจากการทำงานที่ถาโถมเข้ามาไม่หยุดหย่อน ความสัมพันธ์ที่เคยดีอาจกำลังถึงจุดสิ้นสุด หรือบางทีก็เป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ ที่ไม่ว่าจะเป็นคนรัก สัตว์เลี้ยง หรือแม้กระทั่งความฝันที่เคยตั้งไว้ แต่กลับพังทลายลง บางครั้งเราอาจจะเผลอถามตัวเองในใจว่าทำไมโลกมันถึงได้วุ่นวายขนาดนี้ทำไมเรื่องร้ายๆถึงเกิดขึ้นกับเรา และในวันที่เรารู้สึกว่าโลกใบนี้ไม่น่าอยู่เอาเสียเลย เราจะใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างไร โดยที่ใจยังคงเข้มแข็งได้ นี่คือคำถามที่ผมเชื่อว่าหลายคนเคยถามตัวเอง และเป็นคำถามที่เราจะมาหาคำตอบไปพร้อมๆกันในวันนี้ครับ เราจะมาดูว่า หลักธรรมของพระพุทธศาสนาสอนให้เราอยู่ให้เป็นกับความจริงอันโหดร้ายนี้อย่างไร โดยที่ใจของเรายังคงสงบและเป็นสุขได้ ก่อนที่เราจะไปหาวิธีการอยู่กับมัน เราต้องเข้าใจธรรมชาติของโลกเสียก่อนครับ ในทางพุทธศาสนามีคำสอนที่เรียกว่า โลกธรรม8 ซึ่งเป็นกฎธรรมชาติที่อยู่คู่โลกมานานแสนนาน เปรียบเสมือนสิ่งที่เข้ามาทดสอบ และมอบบทเรียนให้กับชีวิตเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โลกธรรม 8 ประกอบด้วยคู่ตรงข้าม 4 คู่ ได้แก่ ได้ลาภ เสื่อมลาภ ได้ยศ เสื่อมยศ สรรเสริญ นินทา สุข ทุกข์ ลองนึกภาพตามผมนะครับ คนเราทุกคนไม่ว่าจะรวยแค่ไหน มีชื่อเสียงมากแค่ไหน มีชีวิตที่สมบูรณ์แบบเพียงใด ก็ไม่มีใครสามารถหลีกพ้นจากโลกธรรม 8 นี้ไปได้เลย ลองดูตัวอย่างที่เห็นได้ชัดในสังคมปัจจุบัน ดาราหรือคนดังระดับโลก บางคนอาจจะร่ำรวย มีชื่อเสียงโด่งดัง มีแฟนคลับที่รักและชื่นชมมากมาย แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเผชิญกับคำนินทา คำวิพากษ์วิจารณ์ และเรื่องราวส่วนตัวที่ถูกขุดคุ้ยอยู่ตลอดเวลา นั่นคือคู่ของสรรเสริญนินทา หรือบางคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอย่างสูงส่ง ได้ยศ ได้ตำแหน่งใหญ่โต แต่แล้ววันหนึ่งกลับต้องเผชิญกับความเจ็บป่วย หรือการสูญเสียคนในครอบครัว นั่นก็คือคู่ของสุข ทุกข์ สิ่งเหล่านี้แสดงให้เราเห็นอย่างชัดเจนว่า โลกธรรมไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชัง แต่เป็นกฎธรรมชาติที่เกิดขึ้นกับทุกคนอย่างเสมอภาคกัน และเมื่อเราได้เห็นถึงความจริงข้อนี้ พระพุทธเจ้ายังได้สอนอีกว่า สิ่งเหล่านี้เป็นอนิจจัง หรือความไม่เที่ยงแท้แน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ไม่มีอะไรที่คงอยู่ตลอดไป เมื่อเราเข้าใจและยอมรับความจริงข้อนี้ได้ว่า ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย ใจของเราก็จะเริ่มคลายความยึดมั่นถือมั่นลงได้บ้างครับ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าโลกเป็นไปตามธรรมชาติของมัน สิ่งต่อไปที่เราต้องฝึกฝน คือการจัดการกับใจของเราเองครับ เพราะถ้าเราปล่อยให้ใจของเราปรุงแต่งไปกับโลกภายนอกอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เราก็จะไม่มีทางพบกับความสงบเลย หลักธรรมที่สำคัญในส่วนนี้ คือ ขันติและอุเบกขา หลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่า ขันติคือการอดทนแบบทรมาน อดกลั้นความรู้สึกไว้ในใจ แต่จริงๆ แล้ว ขันติที่แท้จริงคือ การยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นอย่างมีสติครับ เช่น เมื่อเราเจอเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจ ถูกตำหนิจากเจ้านาย หรือมีปากเสียงกับคนรัก แทนที่จะรีบโกรธ เสียใจ หรือตอบโต้ด้วยอารมณ์ ให้ลองหยุดใจให้ทันครับ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ รู้สึกถึงลมหายใจเข้าออกของเรา นี่คือการฝึกสติ หรือ mindfulness practice แบบง่ายๆ ที่เราทำได้ทุกที่ทุกเวลา เพื่อให้เรามีสติมากพอที่จะเลือกว่า เราจะปล่อยให้ใจเราจมอยู่กับความทุกข์นั้น หรือว่าจะปล่อยวางมันลง และเมื่อเรามีสติแล้ว การที่เราจะพูดคุยหรือแก้ปัญหาด้วยเหตุผลก็จะง่ายขึ้นครับ ส่วนอุเบกขาก็ไม่ใช่การเพิกเฉยต่อปัญหา หรือไม่สนใจคนรอบข้างอย่างที่บางคนเข้าใจผิด แต่เป็นการวางใจให้เป็นกลางอย่างมีปัญญาครับ คือการรับรู้ว่าสิ่งต่างๆกำลังเกิดขึ้น รับรู้ความรู้สึกของตัวเอง แต่ไม่เข้าไปปรุงแต่งให้มันเป็นเรื่องใหญ่เกินจริง ไม่เข้าไปสร้างเรื่องราวในหัวว่าทำไมถึงต้องเป็นฉัน หรือทำไมเขาถึงทำแบบนี้ แต่ให้มองปัญหาเหล่านั้นอย่างเป็นกลางที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ ถ้าเราฝึกฝนจนใจสงบได้แล้ว สิ่งที่ควรจะตามมาคือการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุขครับ เพราะมนุษย์เราเป็นสัตว์สังคม การอยู่ร่วมกันย่อมมีปัญหา และหลักธรรมที่ช่วยในเรื่องนี้คือ พรหมวิหารสี่ซึ่งเป็นธรรมะที่ทำให้เราอยู่กับผู้อื่นอย่างสงบสุข ได้แก่ เมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมตตา ที่แปลว่าความปรารถนาดีต่อผู้อื่น ลองนึกถึงเพื่อนร่วมงานที่เราไม่ค่อยชอบหน้าดูนะครับ แทนที่จะมองเขาด้วยอคติ หรือรู้สึกไม่พอใจทุกครั้งที่เห็นหน้า ลองเปลี่ยนมุมมองเป็น เขาก็มีเหตุผลบางอย่างในการกระทำของเขา การที่เรามีเมตตาให้กับผู้อื่น จะทำให้ใจเราไม่ผูกพยาบาท ไม่ต้องแบกความรู้สึกโกรธ หรือไม่พอใจไว้ในใจ และมีความสุขมากขึ้นครับ และที่สำคัญกว่าสิ่งอื่นใดคือ การเมตตาตนเองครับ เราทุกคนมักจะตำหนิตัวเองอย่างรุนแรงเมื่อทำผิดพลาด มักจะพูดกับตัวเองด้วยถ้อยคำที่ใจร้าย แต่ความเมตตาตนเองสอนให้เราให้อภัยตนเองครับ เพราะการให้อภัยตนเองไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความแข็งแกร่งทางใจที่ทำให้เราพร้อมที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น และก้าวต่อไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง ขอสรุปเนื้อหาวันนี้สั้นๆนะครับ ว่า โลกไม่แน่นอน แต่ใจเราแนบแน่นได้ด้วยธรรม เรื่องราวต่างๆ ในโลกอาจจะเต็มไปด้วยความวุ่นวาย และเราก็ไม่สามารถควบคุมมันได้ แต่เราสามารถควบคุมใจของเราได้ และนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในวันที่เรารู้สึกว่า โลกไม่น่าอยู่ ผมอยากฝากคำถามสั้นๆ ไว้ให้ทุกท่านได้ลองถามใจตัวเองก่อนนอนในคืนนี้ ว่าวันนี้เราได้ทำใจให้เบาขึ้นจากสิ่งที่แบกไว้ได้แล้วหรือยัง แค่วันละคำถามเดียวนี้ อาจจะทำให้เราได้ทบทวนตัวเอง ได้รู้เท่าทันจิตใจของตัวเอง และเริ่มต้นวันใหม่ด้วยใจที่เบาขึ้น มีพลังในการใช้ชีวิตต่อไปได้ครับ สุดท้ายนี้ขอฝากบทกลอนธรรมะสั้นๆ ไว้เป็นกำลังใจนะครับ ใจเป็นนาย กายเป็นบ่าว ใจเศร้ากายก็เศร้าตาม ใจสว่าง กายก็พลอยสว่างไปด้วย ขอให้ทุกท่านมีใจที่สว่างไสวและเป็นสุขนะครับสำหรับวันนี้ทางแห่งการตื่นรู้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้า ซึ่งผมจะชวนทุกท่านมาพูดคุยกันในหัวข้อทำใจอย่างไรเมื่อต้องเผชิญกับความสูญเสียคนรัก สวัสดีครับ